บอกพิกัดทางมาอ่างห้วยส้ม ตำบลโคกตูม จังหวัดลพบุรี กลับมาอีกครั้งกับแหล่งท่องเที่ยวสุดชิล บอกเลยว่าสายแคมปิ้ง สายนั่งชิลต้องชอบแน่นอนค่ะ กับบรรยากาศยามเย็นบนอ่างห้วยส้ม มีทั้งของกินเล่นอีกมากมาย และยังมีมุมให้เด็กๆได้นั่งระบายสีชิลๆกันด้วยนะคะ ถ้ามาจากปากซอยเจ็ดนะคะ ซอยโรงเรียนห้วยส้ม ก็ให้เลี้ยวซ้ายมาทางแก้มลิงเลยค่ะทุกคน ซึ่งเส้นทางนี้นะคะจำได้ง่าย ๆ เลยก็คือ ถ้าขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกับร้านค้าและก็รถจอดอีกมากมายนะคะ รวมไปถึงจุดเด่นของเราก็คือ จะมีที่นั่งให้ระบายสีแบบนี้เลย ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ทางจะเชื่อมต่อกับสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำห้วยส้มนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางยาวมากๆ เราสามารถมาเดินเล่นแล้วก็ปั่นจักรยานเล่นชิลๆได้เลยค่ะทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้เส้นทางนะคะ สามารถทักเพจโมเดลสตอรี่มาสอบถาม จี พี เอส กับเราได้เลย และที่สำคัญนะคะ ขอฝากกับนักท่องเที่ยวนิดนึง มาเที่ยวแล้วดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะ หรือถ้าใครไม่สะดวกทิ้งขยะสามารถฝากที่ร้านค้าทิ้งได้เลยนะคะ